ไปด้วยสวัสดีไปด้วยนะคะ วันนี้กินข้าวสายเป็นพิเศษ วันนี้เปิดร้านเป็นวันแรกค่ะ เมื่อวานก็กลับมา อิงก็เปิด จะเปิดแต่เมื่อวาน แต่ว่าเมื่อวานติดธุระ <laughs> หลายสิ่งหลายอย่าง ก็เลยไม่ได้มาเปิดนะคะ วันนี้ก็เคลียร์ทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้ว มาเปิดร้านเป็นปกติ ก็จะได้เจอกันบ่อยๆแล้ว ต้มฟักเปื่อย เปื่อยมาก เหมือนจะไม่ต้องเคี้ยวเลย <laughs> วันนี้เรียกว่ากินข้าวสาย เพราะว่าสายมากแล้ว ปกติอยากจะกินตั้งแต่ 7 โมง แต่วันนี้ เหมือนจะไม่ปกติ มันสาย ทานข้าวเช้ากันหรือยังเนาะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกดวงตา ขอบคุณที่รับชม ปีใหม่ใครได้ไปเที่ยวไหนกันบ้าง มาเล่าสู่กันฟัง <laughs> ยายยอยก็ได้กลับบ้านต่างจังหวัดนะคะ 2 วัน ความตั้งใจก็กะว่าจะไปพาชมบรรยากาศทุ่งนาแถวบ้านนะคะ แต่ว่าที่บ้านอินเทอร์เน็ตไม่เสถียร <laughs> แล้วก็ได้ติดเนาะ กลับไปบ้านก็ อยากใช้อะไรนะ เวลากับครอบครัวที่บ้านให้ได้เยอะที่สุด ก็เลย <laughs> ไม่ค่อยได้มาไลฟ์เจอเพื่อนๆนะคะ ที่บ้าน ไปบ้านก็อยู่กับครอบครัวเป็นส่วนใหญ่ คลิปก็ไม่ค่อยได้ลง นะ What เดี๋ยวนะ It was สวัสดีค่ะ สวัสดี Welcome to Thailand ศรีราชา ชลบุรีนะคะ ยายอยจะอ่านภาษาอังกฤษไม่ค่อยออกนะคะ วันนี้กินข้าวเช้าค่ะ เล่าเรื่องว่าเราไปต่างจังหวัดเนาะ ก็เหมือนอยากใช้ชีวิตอยู่กับครอบครัวให้ได้มากที่สุด เวลาเรามีน้อย ปีหนึ่งได้ไปครั้งหนึ่ง <laughs> ซึ่งก็ไม่ใช่ว่าครั้งหนึ่ง ทุกเทศกาล บางทีก็อาจจะเป็นสงกรานต์ แต่ปีใหม่นี่ก็คือหลักๆ เนาะ ปีใหม่ของทุกปีทุกคนก็อยากจะไปเฉลิมฉลองที่บ้านเกิด อยู่กับครอบครัว เป็นโมเมนต์ของคนต่างจังหวัดนะคะ คนต่างจังหวัดที่มาดิ้นรนทำมาหากินอยู่เมืองไกล บางคนอาจจะอยู่กรุงเทพ แต่ยายยอยอยู่ชลบุรีศรีราชานะคะ ก็ช่วงเทศกาลก็พยายามจะกลับบ้านให้ได้ทุกปี ทุกเทศกาล หมดเทศกาลแล้วก็กลับมาเริ่มใหม่ ทำงานใหม่ หาเงินใหม่ เก็บเงินสะสม แล้วก็เทศกาลกลับบ้านค่ะ แต่ถ้าทุกคนใครที่ได้อยู่บ้านเกิด ได้อยู่กับครอบครัวก็ถือว่าโชคดีมากๆ เลยนะคะ จอดไว้นะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณมากๆ นะคะ ใครที่ได้อยู่บ้านได้อยู่กับครอบครัวถือว่าโชคดีมากๆ